นี่สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์พาลูกค้ามาดูแปลงเขาวงนะคะ โฉนดติดเขาสามไร่ที่เขาวงตำบลหนองน้ำแดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็ความสูงจากระดับน้ำทะเล สี่ร้อยหกสิบ เมตรโดยประมาณค่ะ ด้านท้ายเขาได้ที่กินเปล่าประมาณหนึ่งไร่นะคะ พาคุณลูกค้ามาเดินนับก้าวลืมเอาสายวัดมาซะงั้น ตรงนี้เจ้าของเปิดราคามาที่ไร่ละ สองจุดเก้าห้า ล้านนะคะ ไร่ละ สองจุดเก้าห้า ล้าน ด้านข้างกำลังปรับดิน ด้านข้างเขาซื้อไปแล้วนะ โอ้ นู่น แปลงนู่นก็ปรับดินนะ เพื่อนบ้านมีเพื่อนบ้านนะคะ สามไร่ได้ที่กินเปล่าอีกไร่หนึ่ง ดินดีๆค่ะ ไร่ละ สองจุดเก้าห้า ล้านบาทนะคะ ก็ดูว่าใครจะโชคดีได้เป็นเจ้าของ หน้าแปลงมีมะขามแถมให้หนึ่งต้น ฝักเบลเลอร์เลย แปลงนี้เขาห่างจากถนนกุดค้าผ่านศึก หก กิโลค่ะ เข้าออกได้หลายทางนะคะ กมเก้าก็เข้าได้ ถนนธนรัตน์กมเก้า ทางวชิรา ถนนมิตรภาพนะคะ เลยโชคชัยมาหน่อยก็เข้าได้ เข้าทางกุดค้าผ่านศึก เข้าทางแดดี้โฮม เข้าได้หมดเลยค่ะ เหมาะสำหรับใครที่อยากจะได้อยู่ใกล้ๆเขาติดเขาเลยว่างั้นเถอะ ไฟสามเฟสผ่านนะคะ ประปาก็มีค่ะ แถวนี้มีประปาแล้วนะคะ ลองแวะมาชมก่อนนะคะ เดี๋ยวพาลูกค้าดูต่อก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ